Minecraft ตัดต้นไม้ Minecraft guys สวัสดีนะครับ ผู้ที่กำลังประสบปัญหาการตัดต้นไม้ในเกมทุกๆท่านกันด้วย อยู่กับผมเอง ทำไมฉันถึงตัดต้นไม้ไม่ได้ ถ้าเกิดคุณนะครับประสบปัญหาเหมือนกับคนในรูปภาพนี้ หรือว่าเหมือนกับผมที่เปิดตัวตะกี้ ผมเจอเกมที่เป็นคำตอบสำหรับเรา Magic Woodcutter Simulator เกมนี้จะสอนการตัดไม้ที่มีประสิทธิภาพให้กับพวกเราทุกคนนะครับ เราไม่จำเป็นที่ต้องใช้มือใน Minecraft ต่อยต้นไม้ <laughs> แล้วสุดท้ายมือเราแตกนะครับ กระดูกแตก <laughs> แขนพิการไม่สามารถใช้แขนได้อีกเลย ดังในรูปที่เกิดขึ้นตรงนี้ แล้วทำไมมึงไม่ใช้ขวานวะ ใช่แล้วคุณผู้ชมเกมนี้นะครับ จะสอนเราวิธีการใช้ขวานเว้ย คือเราครับผมจะไม่ต้องใช้มือโง่ๆแบบนี้นะครับ ในการต่อยต้นไม้อีกต่อไป แต่ทุกอย่างมันไม่ได้มาง่ายๆ นี่มีคำเตือนด้วย นี่เป็นหนึ่งในเกม simulator ที่ยากที่สุดในซีรีส์ ใช่นะครับ ถ้าเกิดคุณก็ผมอยากจะได้ขวานระดับเทพแบบนี้ คุณจะต้องเติม
Here we go. Money talk.
<laughs> ไม่ใช่ อันนั้นก็ตรงไป เอาเป็นว่าถ้าเกิดคุณอยากจะได้ขวานระดับเทพแบบนี้เนี่ย คุณจะต้อง grinding หนักนิดนึงนะครับ คุณจะต้องเล่นวันละ 24 ชั่วโมง คุณถึงจะได้ขวานแบบนี้เว้ย ถ้าไม่อย่างนั้นเราก็นี่เลย คุณจะได้ขวานกระจอกกระจอกนะครับ ขวาน 1 อันตัดต้นไม้เนี่ยผมฟันต้นไม้ประมาณ 1,000 รอบกว่าคุณจะได้ต้นไม้ต้นหนึ่ง So sad guys. Oh my god. No. ดูดิ rank ที่กูเริ่มต้นกูเป็น noob คุณผู้ชม เอาล่ะเรามาเริ่มตัดต้นไม้ Minecraft guys. Wow Minecraft เฮ้ยเกมนี้มันดีมากกว่าที่ผมคิดนะครับ มีแอนิเมชันในการตีด้วยนี่หว่า ตอนแรกนะครับที่ผมคิดเอาไว้เหมือนเกมนี้เนี่ยจะต้องเป็นเกมแบบให้เรากดคลิกรัวๆเพื่อเป็นการตัดต้นไม้ไม่ใช่นะครับ อันนี้เหมือน Pet Simulator เลย โอเคกูตัดไม่เข้าแล้วด้วย แถม capacity ผมเต็มเอาละไป sell ก่อนคุณผู้ชม ตอนนี้มีอยู่ 20 บาท เราควรทำยังไงดีไปอัปเกรดสภาพร่างกายตัวเองก่อน อัปเกรด axe ไม่อัปเกรด axe สิ อัปเกรด capacity คุณผู้ชม ต้องอัปเกรดปีกของเราเหรอ อัปเกรด อู้สุดยอดไปเลย นี่สามารถใส่ได้ 40 เห็นเปล่า แล้วก็อัปเกรด axe 10 บาท yes queen yes เนี่ยตอบผมมาสิ ผมพูดผิดตรงไหนนะครับ สุดท้ายคุณก็ต้องเติมครับผม ถ้าเกิดคุณอยากจะเทพ ใช่ไหม นี่กระเป๋าแบบ infinite ซื้อไปเลย สุดยอดมากเพียงเท่านี้เราไม่จำเป็นที่จะต้องอัพกระเป๋าอีกต่อไปนะครับ เย้เทพได้ภายใน 3 นาที เพียงแค่คุณนั้น จ่ายเงินนิดหน่อยคุณผู้ชมเป็นค่าสินบนนะครับ ถ้าเกิดอยากเทพคุณต้องทำใจนิดนึง นึกออกป่ะ คุณจะต้อง เสียเงินให้กับเทพเจ้ามังกรนิดหน่อย พอเรากด sell ดูล่ะ อู้หู ได้เงินโคตรเยอะ ไม่ใช่อะไรนะ รู้ไหมว่าผมเติมซื้ออะไรบ้าง ผมเติมซื้อบูธตรงนี้นะครับ แล้วก็เติมทั้งหมดนี่ แค่นั้นเอง ไม่ได้เติมเยอะเท่าไหร่เลย capacity อย่างนั้นเหรอ ไม่ต้องอัพแล้วแหละ อัพแค่ขวานอย่างเดียวก็พอนะครับ เรานั้นเทพเกินไปว่ะ ประมาณนี้ ขวานผมเลเวลเท่าไหร่แล้ว ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ว่าแต่ทำไมปีกกูเป็นปีกอย่างนั้นวะ ปีกแม่งโคตรง่อยอ่ะ แป๊บหนึ่งนะ มันมี อู้ ผมควรจะทำยังไงอ่ะ มันมีเกาะที่อยู่ข้างบนด้วยนะเว้ย เราไปยังไงถึงจะไปได้วะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง การที่เราจะปลดล็อกได้เนี่ย เราจะต้องมีเงินใช่ไหม900 บาท โอเค ผมคิดว่าตอนแรก มันให้เราบินขึ้นไปจริงๆ ไม่นะครับคุณผู้ชม นี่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 จะสังเกตได้ว่า ตอนนี้นั้นเรามาตัดต้นไม้ยูคาถ้าเราลองมองต้นไม้พวกนี้ดีๆนะครับ มันเหมือนต้นไม้รูปคนเว้ยยูคาไม่รู้อ่านชื่อผิดไหมหรือมาอ่านยักษ์คาวะ ช่างมัน ผมไม่สนนะครับว่าจะอ่านยังไง Oh my god ใจแกนดี โอ้ไม่ไหวเว้ย เอ้ยเพื่อนเดี๋ยวเรามาช่วยตัดโอเคป่ะ โอ้มันมีแบบเป็น rare ด้วยเหรอ Oh my god guys คูณ2 rare desert flora นี่เป็นดอกไม้นะครับ มาช่วยตัดแล้วไอ้หนุ่ม ว้าวได้เงินเป็นสีฟ้า แล้วเราก็แย่งเขาตัดนะครับ สมน้ำหน้า <laughs> เราจะแย่งทุกสิ่งทุกอย่างที่เขามีนะครับ ความมั่งคั่งเอ่ย เงินเอ่ยผมแย่งหมดเลยนะครับ แล้วก็แย่งทุกครั้งที่มีโอกาส เป็นไงมีเงินโคตรเยอะเลยจังหวะนี้ สถานที่ต่อไปคือเท่าไหร่นะ 5.8 ล้าน ทำไมมันไม่เสมอกันเลยอ่ะ คุณรู้ไหม อันนี้ปลดล็อกใช้เงินเท่าไหร่ 900 อันต่อไป 5.8 คือ <coughs> ลองตัดอันนี้ไหวเปล่าวะ โอเค เริ่มไหวแล้ว แต่ต้องใช้เวลานานนิดนึงนะครับคุณผู้ชม นี่เป็นการเหวี่ยงแขนที่สุดยอดมาก yes สำเร็จแล้วได้เงินมาเป็นแสนอยู่นะ โอเค ประมาณนี้เราน่าจะไปอัปเกรดได้คุณผู้ชม เดี๋ยวเอาไม้ไปขายก่อน อู้ โคตรเยอะ โออะ
No.
มันแพงมากในการอัปเกรด axe แต่ละครั้ง ที่เขาพูดมันถามว่าผิดไหม นี่เป็นหนึ่งในเกม simulator ที่ยากที่สุดในซีรีส์ ถ้าคุณไม่เติม
Here we go. Money talk.
แต่ต่อให้กูเติมมันก็ยังยากอยู่นะครับคุณผู้ชม เพราะว่าอันนี้ขนาดผมเติมนะครับ คือเงินผมมันคูณ4นะเว้ย แล้วก็ damage ของผมมันคูณ4ด้วย ผมไม่อยากจะนึกสภาพนะครับว่าถ้าเกิดคนที่ไม่ได้เติมเนี่ย เขาจะต้อง grinding ขนาดไหนนึกออกปะเอาละเพื่อนเรามาช่วยกันตัดต้นไม้ ใช่แล้ว axe เราอะโคตรเจ๋ง เราไปฝึกมาจาก Minecraft เว้ย โคตรเท่ ประมาณนี้นะครับ มีเงินเท่าไหร่ละ200,000ยัง เดี๋ยวผมจะทำการฟาร์มที่นี่ไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าผมจะมีเงินเท่าไหร่วะ กี่ล้านไม่รู้แต่เอาเป็นว่ามันต้องใช้หลักล้านนะครับ ในการเข้าไปอีกที่หนึ่ง
20 minutes later.
โอเค ผมมองว่าตอนนี้ผมได้ละ ปลดล็อกได้แล้ว yes โหสถานที่ที่3นี่มีคนมาถึงอีกเหรอวะ นี่นายเล่นนานไหมเพื่อน ผมเห็นเขาทำหน้าตายิ้มๆแบบนี้นะครับ แต่เขาเล่นเกมนี้มาไม่ต่ำกว่า 48 ชั่วโมงแล้ว และเขานั้นยังไม่ได้นอนและยังไม่ได้กินข้าวนะครับ สีหน้าซ่อนความเจ็บปวด very sad guys พอผมจะไม่ไปล้อเลียนเขา เดี๋ยวต้องตัด Rich Mushroom นะคุณผู้ชมครับ แล้วเราค่อยไปอัปเกรดขวานก่อน เพราะขวานเรารู้สึกมันกระจอกมากเลย จังหวะนี้ และอันที่มันต้นโตๆเนี่ย ผมไม่อยากจะคิดสภาพเว้ย ว่ามันนั้นจะเท่าไหร่ โอ้600 ล้านเลยเหรอ พี่มึงไม่ไหว แต่เอาจริงๆก็ไม่ได้แย่คุณผู้ชม ผมเล่นไปแค่แป๊บเดียวนะครับ ตอนนี้ผมอัปเกรดขวานได้อีกหนึ่งระดับละ เนี่ยคุณผู้ชมดู ขวานสุดเท่ ทำไมรายละเอียดมันไม่มีเลยวะ เหมือนเขาปั้นโมเดลแล้วเขาไม่ได้ลงสี <laughs> ใช่ไหมเหมือนเขาแม่งปั้นโมเดลแล้วเขาแม่งลืมลงสีเว้ย เอาละแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวผมไป sell ตรงนี้ก่อน โอ้โห มีเงินเป็น billion ละ เดี๋ยวอัปเกรดขวาน เนี่ย ขวานอันนี้1 billion เว้ย อัปเกรด โอ้นี่มันขวานระดับเทพ oh my god ในที่สุดเขาก็ลงสีแล้ว เฮ้ย เฮ้ย มันเปลี่ยนท่าทุบด้วยนี่หว่าเฮ้อโอ้โห ท่าทุบแบบ hardcore เย็ดเค ดูดิ ได้เงินโคตรเยอะอะเฮ้ย อันนี้แจ่มอันนี้แจ่ม ได้เงินเยอะจริงได้เงินเยอะจริงคุณผู้ชม มันก็มีอีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะอัปเกรดก็คือปีกเว้ย คือถึงแม้ว่าเราไม่จำเป็นนะครับที่จะต้องไปใส่ใจไอ้เรื่องการอัปเกรดปีก เพราะว่าการอัปเกรดปีกมันเป็นการอัปเกรด storage ใช่ป่ะ แต่ว่าผมอยากจะได้ปีกเท่ๆ ต้องพูดอย่างนี้ดีกว่า นี่ปีกอะไรวะเนี่ย ปีกใบไม้ ไม่เอา อยากได้ปีกเท่ๆ โหแม่งแพงจังเลยวะ นี่ปีกมังกรคุณผู้ชม ผมเสียเงินเป็นจำนวนมากนะครับ กับการซื้อปีกเว้ย แล้วมันไม่มีผลต่อเกมการเล่นกูด้วย <laughs> นี่อะไรเนี่ย จู่ๆเกมนี้ผมเข้าเสนอ offer นะครับที่คุณไม่สามารถจะปฏิเสธได้เลยเว้ย 199 Robux กับ 1 จุดเท่าไหร่ไม่รู้ trillion เลยเหรอ ตะกี้เสียง แน่นอนตะกี้เสียงเปิดเกมบอยครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวผมจะกลับไปเล่นเกมบอยก่อน เกมนี้ทำให้ผมรู้สึกคิดถึงเกมบอยมากๆ เอาละเราสามารถปลดล็อกที่ต่อไปได้คุณผู้ชมไม่ได้เติมแม้แต่บาทเดียวนะครับ อะไรมันจะเทพได้ขนาดนี้วะเนี่ยปะการังไง ปะการัง อันนี้น่าจะกระจอกที่สุดแล้วหรือเปล่า โอ้กระจอกที่สุดแต่ต้องใช้ two hit เหมือนกันนะ โอ้ my god ใช้ได้ และนี่ล่ะ ไม่ขยับเลยคุณผู้ชม คุณผู้ชมดูตัวเลขแม่งไม่ขยับเลย ไหนลองขวานอันใหม่อันนี้หน่อยเพิ่งไปอัปเกรดมาคุณผู้ชม กูจะเลิกเล่นเกมนี้ เอาล่ะคุณผู้ชม คุณผู้ชมถามความเห็นผมนะครับ ผมรู้สึกยังไงกับการเล่นเกมเกมนี้ ผมรู้สึกว่ามันซ้ำๆไปนะครับ มันไม่มีความตื่นเต้นเลย มันไม่มี monster โจมตีเราแบบอู้อาอู้อาอู้อาแล้วเรานั้นผ่านไม่ได้เราก็หัวร้อนนะครับ แต่เกมนี้มันคือแบบมันคือ simulator โดยแท้จริงอะคุณผู้ชม ถ้าเกิดคุณมีตังค์หน่อยนะครับ ผมคิดว่าคุณน่าจะสามารถผ่านไปได้แบบ easy เหมือนกับผมอยู่ ส่วนสำหรับใครคนไหนที่ไม่ได้เติม boost นี่ผมมองว่าคุณจะต้องใช้ความอดทนอย่างมากนะครับในการ grinding ถามว่าเขาพูดผิดไหมที่เกมเกมนี้เป็นหนึ่งในเกมที่ยากที่สุดในซีรีส์ก็ ไม่ได้พูดผิดนะครับ ถ้าเกิดคุณไม่ได้เติม ใช่ ถ้าเกิดคุณไม่ได้เติมแม่งยากแน่นอน แต่ขอชมหน่อยนะครับว่าเกมเกมนี้นั้นภาพสวยมากแอนิเมชันในการตีอะไรพวกนี้ ก็สวยสุดยอดเหมือนกันสำหรับคุณผู้ชมคนไหนที่ชอบเกมแนวนี้นะครับ แบบ oh my god ฉันรักความสงบ ฉันเกลียด PVP ฉัน love การตัดไม้ ฉันอยากทำให้โลกร้อน เกมเกมนี้อาจจะเหมาะสำหรับคุณก็ได้